เมนูนี้ภาษาจีนคือไต้ส์เยว่อป่งไต้ส์เยว่อป่ง เฉียชีหัวฉมีัควยเย้ส้นเรียนฉันฉลาดฉันมีความสุขเย้ราการของช่องเรียนจริงกับยางเหล่าซื้อค่ะใครที่สนใจเรียนจริงกับยางเหล่าซื้อติดตามได้ที่ช่อง youtube เรียนจริงกับยางเหล่าซื้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เหล่าซื้อด้วยนะคะซีเซตาเจียขอบคุณมากค่ะทุกคน